สวัสดีจ้า Hello everyone มาเด้อจ้า วันนี้กบน้อยจะออกมาทำอะไร วันนี้สวยไหมคะก็ยังว่าแหลมแรงเลยอ่ะ ก็ยังแหลมแรงซิ่ง ก็ยังแหมแรงแล่หูตาห่างอ่ะ วันนี้ว่างจัดนะคะ ว่างจัดก็เลยสวยจ้า ถ้าว่างจัดเมื่อไหร่ก็จะสวยทันทีนะคะ วันนี้จะออกมาทำอะไร จะออกมากินขนมชั้น อันนี้ขนมชั้นทำเองจ้า ขนมชั้นกบน้อยจ้า วันนี้กินกับแชมเปญนะคะ อันนี้แชมเปญจ้า อันนี้แชมเปญขอจิบแชมเปญหน่อยนะคะ เพราะว่านานมากเลยจะไม่ได้ไม่ได้ดื่มแบบแอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์อย่างนี้ก็เป็นโอกาสที่พิเศษ โอ้โห กลิ่นแรงมากเลยจะไหวไหมเนี่ย โอ้ย เมาแน่เลยทีนี้ ขอจิบจิบแล้วกันนะ <laughs> เพราะไม่ก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องเหล้าเบียร์เท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยถนัดเรื่องเหล้าเบียร์เท่าไหร่นะคะ เหล้าเบียร์เนี่ยจะไม่ค่อยถนัดนะคะ ถ้าของกินถ้าของกินนะสู้ตายจ้า มาจ้ามากินจ้า วันนี้ขอภาพสวยๆนะคะ วันนี้เป็นอะไรที่สวยงามจ้า มาหูแรงแล你食甜品啦，大家自己整㗎，長哥จะมากินขนมจ้า อืม หอมกลิ่นใบเตยจ้า ใส่ใบเตยเข้าไปนะคะ หอมมากเลย หอมอร่อยมัน 呢度長哥咧自己整㗎，呢度又香又甜，啱啱好，又好滑啦，好好食啊！你去買人哋都冇咁好食啊！人哋嗰啲粉咧比較，佢溝溝得太多粉得滯啊，佢唔夠滑啊！我呢呢個粉咧啱啱好滑，好滑㗎。ก็ผสมแป้งก็จะนวล แป้งก็จะเนียนนะคะ และแป้งไม่แข็งด้วย คือ ชอบทำขนม ชอบทำขนมชั้นที่มันออกแป้งแบบว่า แป้งไม่แข็งอะ แป้งไม่แข็งอะ แป้งแบบนิ่มๆอะ ชอบกินแบบนี้จ้ะ ชอบชอบกินแบบแป้งนิ่มๆทำแต่ละคลิปก็ไม่ง่ายนะคะ อย่าอย่านึกว่าง่ายนะคะในการทำคลิป <laughs> กว่าจะหาเสื้อผ้าใส่ กว่าจะแต่งตัว กว่าจะหาของกินได้พี่น้องเอ้ย ต้องใช้เวลาคิดแล้วคิดอีกนะพี่น้องนะ อืม วันนี้จะกินขนมชั้นกับแชมเปญนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งจ้า สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อย อืม อร่อยมาก 我話好食咧，一定好食嘅啊！誒，我食啲嘢係好食嘅啊。如果唔好食咧，我就唔會勉強自己食嘅啊。呢個自己整係好食嘅，如果唔好食，我倒咗佢嘅啊。我個人就咁噶啦。嗱，一定好食噶吓。วันนี้ก็ไม่อยากนินทาใครนะคะ เดี๋ยวจะหาว่านินทา แต่ตอนนี้กำลังกำลังหาเงินสักสามสิบล้านอยู่นะตอนนี้นะ ว่าจะถูกหวยนะเนี่ย จะคอยกับหวยเนี่ยสามสิบล้านเนี่ย จะอาศัยว่าถูกลอตเตอรี่นะ ได้สักสามสิบล้าน <laughs> ไม่ไม่เอาร้อยล้านเราเอาสามสิบล้านพอ ว่าไม่เคยแต่งตัวอย่างนี้ออกไปซื้อของนะ ไม่เคยนะ แต่สมัยสาวๆนะเคย สมัยสาวๆเนี่ยสวยสุดๆเลิศสุดๆแล้วจะบอกให้นะ ถ้าไม่แต่งตัวถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยจะไม่ออกไปนะคะ สมัยอายุยี่สิบกว่า ประมาณอายุยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ หยุดการแต่งตัวแล้วค่ะ <laughs> พอตอนมีลูกแล้วก็เลยเลิกแต่งตัวประมาณอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็เลิกแต่งตัวแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนนะ แต่ก่อนจะซื้อ จะใช้เสื้อผ้าหรือจะใช้เครื่องสำอางจะต้องเป็นของ Chanel นะคะ แต่ก่อนเนี่ยสมัย สมัยก่อนเนี่ยนะ สมัยแต่ก่อนเนี่ย ยี่ห้อ Chanel จะฮิตมากเลยจ้ะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนนะนะ ก็อยากจะใช้ของ Chanel กันทั้งนั้นนะคะ เรื่องเสื้อผ้าหรือว่าเสื้อโค้ทเสื้ออะไรหน้าหนาวอ่ะ เสื้อเป็นเสื้อโค้ทอะไรเงี้ย เสื้อยืดก็แพงเฉพาะเสื้อยืดนะตัวละแปดร้อยเหรียญนะ เสื้อยืดนะ เสื้อยืดธรรมดาไม่สวยไม่อะไร เป็นธรรมดามากๆ ตัวละแปดร้อยเหรียญนะนะ ตัวนึงก็หลายพันบาทนะคะ สำหรับเงินไทยก็หลายพันบาทนะคะ แต่ก่อนนี่ก็จะใช้ของยี่ห้อ Chanel ในเครื่องสำอาง หรือจะเป็นเสื้อผ้าอะไรก็ยี่ห้ออื่นก็มีจ้ะ แต่ว่าเป็นคนเลิกแล้ว ไม่ใช้แล้วจ้ะ เพราะว่าเบื่อหน่าย <laughs> บางทีแต่งแต่งมาเยอะแล้วก็เบื่อเหมือนกันจ้ะพี่น้องเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันอยู่ตัวแล้ว มันไม่อยากจะสวยแล้วล่ะ เพราะมันผ่านมาแล้วอ่ะ มันมันผ่านความตื่นเต้นมาแล้วอ่ะ คือสมัยเราสาวๆเราก็ตื่นเต้นมาธรรมดาใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ตอนนี้เราเริ่มแก่ตัวแล้วมันไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นมันไม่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 มีความรู้สึกอะไรหรอก เฉยๆตื่นเต้น ตื่นเต้นเวลาไหนที่ตื่นเต้น เวลาที่มีลอตเตอรี่จ้ะ เวลาที่หวยจะออกนะ จะจะจะตื่นเต้นอยู่อย่างเดียวแค่นั้นเองตอนนี้นะตอนนี้นะ จะตื่นเต้นอยู่อย่างเดียวคือตอนที่หวยจะออกเนี่ย จะตื่นเต้นมากเลยแหละ <laughs> มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้น มันทำให้แบบกระชุ่มกระชวยมันมีอะไรแบบให้ลุ้นน่ะ เพราะว่า我我個人咧，誒廿廿幾歲嗰陣時就停咗唔緊張噶啦，啲嘢係平時即係好普通噶啦，啲嘢啊扮靚啊或者其他啊用嗰啲誒買名牌啊乜乜乜乜，我就覺得麻麻地噶啦，我停咗啦啊！我後生嗰時我就扮靚就買名牌嘅啊，咁啊年紀大開始誒生咗啦，咁啊停咗啦啊，就唔想靚落去噶啦，就唔想靚噶啦，想好似誒普普通通咁樣嘅。我覺得啊，我覺得好誒，自己滿足到自己啦啊，我覺得係應該係停噶啦啊。我覺得我我自己好足夠噶啦啊，冇嘢緊張啊而家。我自一樣嘢令到我好緊張啊，就嚟開六合彩嗰陣時， <laughs> 就嚟開有六合彩嗰陣時咧，我特別緊張啦，我就會買六合彩噶啦。我我有啲嘢俾我緊張下，有啲嘢俾我誒、呃，有啲希望咁樣咧，我我會特別特別啲噶，特別緊張，特別有特別興奮啲嘅人啊。有六合彩就緊張噶啦啊，有希望咁樣啊。เวลามีลอตเตอรี่ก็จะตื่นเต้นนะคะ มันมีมันมีอะไรที่แบบทำให้เรามีความหวังให้เราลุ้นอย่างเงี้ย มันมีมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีชีวิตชีวา มันตื่นเต้น มันเหมือนว่ามีแหงอ่ะ มันเหมือนกับเรามีแรงอ่ะ <laughs> 有六合彩咧，有嗰啲誒買咗咩六合彩啊，買咗幾多號啊，咁啊等佢開啦。咁啊個人啊特別緊張，好似有希望，有啲有誒氣力咁樣個感覺啊，嗰種感覺啊。
今日冇六合彩啊，聽日有六合彩噶啦。我最多最最多一次買四十蚊啫，最唔玩咧就買廿蚊， <laughs> 最唔想買就買廿蚊。啊，有信心啲啊，心心多啲嘅話，個心有大有細啊嘛，個心大啲又買四十蚊啦，買四條啦咁樣。我諗住咧中六合彩咧，我就搬新屋，搬去第二度，呢度住咗好多年，幾十年噶啦。地方住得耐咧，個人悶啊，好悶啊而家。我對住屋企幾十年，我好悶噶，冇啲嘢新，冇啲嘢新，冇啲嘢靚啦，更加悶啦個人啊！每一日都要生活啊嘛，係咪先？咁你諗住中六合彩啊，咁啊誒要啲錢誒誒搬新屋啦，買買樓啦嚇咁樣，搬啊住新嘅地方啊，住啊大啲啦，咁樣啦嚇，啊令到冇咁悶啦嘛個人，住呢度啊住咗幾十年啦，唔悶啊假啦。ก็อยู่ที่นี่ก็จะอยู่มาหลายสิบปีแล้วนะ มันมีอาการที่เบื่อ เบื่อบ้านตัวเองจ้ะ <laughs> เพราะว่าบ้านมันอยู่หลายสิบปีแล้วมันเริ่มเก่า มันไม่มีอะไรใหม่ๆให้ดู มันเหมือนไม่มีชีวิตชีวานะนะ บ้านก็ไม่ใช่ว่าบ้านสกปรกหรอก แต่บ้านมันรกไปหน่อย คืออยากจะ อยากจะมีอยากจะถูกลอตเตอรี่ แล้วทีนี้อยากจะซื้อบ้านใหม่ ซื้อบ้านให้มันหลังให้มันใหญ่กว่าเก่าหน่อย ซื้อให้มันใหญ่กว่าเก่าหน่อย แล้วจะทำให้มันตกแต่งให้มันสวยงาม เวลาเราเข้าไปอยู่มันจะได้มีชีวิตชีวาไง เพราะมันมีอะไรที่ใหม่ๆ มันมันมีอะไรที่ใหม่ๆ แล้วมันมีทำให้มันกระกระชุ่มกระชวยน่ะ มันทำให้เราสดชื่นน่ะนะ มันอยากให้เราอยู่นานๆแล้วมันมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็อยากมีชีวิตอยู่นะ พูดถึงนะ <laughs> พูดง่ายๆ มันเป็นอะไรที่ไม่เบื่อไง ถามว่าเบื่อตัวเองบ้างไหม เบื่อนะ เบื่อตัวเองนะ ตัวเองเนี่ยอยู่มาหลายสิบปีแล้วก็เริ่มเบื่อ ตัวเองก็เริ่มเก่าแล้วนะ <laughs> 你話我做人啊，做咗幾十年，我悶唔悶啊？悶㗎，我悶㗎嚇。我自己都開始舊㗎啦，嚇！我自己都開始舊啊，要誒誒轉身啊，轉下新形狀，或者會啊打扮得靚啲啦，啊令到自己開心啲啦，間唔中啦嚇，唔係成日嘅，睇下心情嘅。心情靚啊，得閒咪扮靚咯，係嘛？心情有時心情靚都係唔靚嘅，我就個我個人係咁嘅。有陣時咧，我冇乜嘢㗎，我開開心心、開開心心咁樣嘅。但係我個人咧就懶扮靚啊，我係我又覺得好嘥時間啊，又要扮靚，又要着靚衫，好麻煩啊，唔想煩啊，唔係乜嘢啊，唉講啊，啊留翻一陣先再食啦。เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินจ้ะเดี๋ยวค่อยกินต่อเลยอีกสองสี่ชิ้น มาดื่มก่อน อ๋อ呢個呢個係誒白酒嚟㗎，呢個白酒嚟㗎，飲幾啖就唔愛㗎啦，就唔飲㗎啦。我個人係唔飲得㗎嚇，我飲少少，要嚟做俾人睇嘅啫。 <laughs> 咁啊，วันนี้ถ้าใครวันเกิดใครสุขสันต์วันเกิดนะคะ如果邊邊個啊啊生日啊，祝你生日快樂啦吓！今日就冇乜嘢講㗎啦，又冇咩閒話講。啊，過嚟同大家打下招呼咁啦，得閒啊嘛，係嘛？咁啊，今晚啦要煮餸㗎啦，今晚我啊會誒煮餸俾大家睇㗎啦。啊，คืนนี้ก็จะเหมือนเดิมจ้ะ ก็จะทำจะทำคลิปกับข้าวให้ดูนะคะ รอดูคลิปทำกับข้าวนะคะ ไปแล้วจ้าแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้าจอยกินแต่ก็บ๊ายบาย。